แม้ว่าท้องฟ้ามันจะดูมืดครึ้มบอกกับตัวเองถ้ามึงล้มมึงต้องยืนอดีตเลวร้ายอีกไม่นานกูก็ลืมกูหยิบกัญชามา smoke แล้วก็ burn อดีตเลวร้ายกูแค่อยากที่จะลืมบอกกับตัวเองถ้ามึงล้มมึงต้องยืนแม้เจ็บกี่ครั้งกูต้องลุกกูต้องเดิน yeah Oh แม้เจ็บกี่ครั้งกูต้องลุกกูต้องเดินบอกกับตัวเองถ้ามึงล้มมึงต้องยืนซัดกับปัญหาและกูพร้อมจะเผชิญ yeah Oh แม้เจ็บกี่ครั้งกูต้องลุกกูต้องเดินบอกกับตัวเองถ้ามึงล้มมึงต้องยืนซัดกับปัญหาและกูพร้อมจะเผชิญ yeah ไม่มีคำว่าท้อแท้และกูไม่มีเวลาที่มายอมแพ้กูจะทำให้ดีจนกว่ากูจะอ่อนแรงแม้ว่าตอนนี้ภายในใจกูจะอ่อนแอกู still fly on my way กูยัง chill high อยู่กับ my gang กูจะทำให้ดีเพื่อ my fam และมันก็ไม่มีทางที่จะยอมแพ้ yeah ไม่มีทางที่กูจะยอม ตอนนี้ไม่เหมือนก่อนพวกมึงเอาแต่นอน แต่ว่ากูจะ go Go to the future I'm go to the future future yeah I wanna go to future แม้ว่าท้องฟ้ามันจะดูมืดครึ้มบอกกับตัวเองถ้ามึงล้มมึงต้องยืนอดีตเลวร้ายอีกไม่นานกูก็ลืมกูหยิบกัญชามา smoke แล้วก็ burn อดีตเลวร้ายกูแค่อยากที่จะลืมบอกกับตัวเองถ้ามึงล้มมึงต้องยืนแม้เจ็บกี่ครั้งกูต้องลุกกูต้องเดิน yeah Oh แม้เจ็บกี่ครั้งกูต้องลุกกูต้องเดินบอกกับตัวเองถ้ามึงล้มมึงต้องยืนซัดกับปัญหาและกูพร้อมจะเผชิญ yeah Oh แม้เจ็บกี่ครั้งกูต้องลุกกูต้องเดินบอกกับตัวเองถ้ามึงล้มมึงต้องยืนซัดกับปัญหาและกูพร้อมจะเผชิญ yeah.
อากาศมันเริ่มหนาวพร้อมกับใจที่เริ่มท้อแท้บอกกับตัวเองเป็นพันครั้งว่าอย่ายอมแพ้ต่อให้มันยากต้องทำได้ไม่มีข้อแม้ข้างนอกอันตรายไม่มีที่สำหรับผู้แพ้ไม่ใช่อุจิวะไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดไม่มีคำว่าสายเพื่อนกูพร้อมปาระเบิดกูอุซึมากิ Pek Smoke ทุกปัญหาพร้อมเผชิญกูยึดมั่นเจตจำนงแห่งไฟตั้งแต่เกิดเอา OG มาอยู่ใน feel me ให้ความเศร้ามันละลายลงในโคดีนบอกกับน้องทุกคนที่บ้านให้รอพี่พี่จะทำให้น้องมีทุกอย่างเหมือนเพื่อนมีพี่จะทำให้ความเศร้าตรงนี้มันหายไปบอกกับแม่ว่าพี่จะรวยแบบไม่ต้องขายใครไม่มีเวลาว่าพี่ต้องทำทุกอย่างก่อนสายไปมาจากบุรีรัมย์กูจะเป็น star พวกมึงรู้ไว้ I need my time กูต้องทำก่อนสายยังไงก็ตาม